เลื่อนโอนเงินให้ สี่ กลุ่มนี้ครับ ปกติจะจ่ายทุกวันที่ สิบ นะครับ ในเดือนธันวาคมเลื่อนมาจ่ายวันที่ แปด ธันวาคมนะครับ หนึ่ง เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ หรือว่าเงินเงินอุดหนุนเด็กนั่นเองนะครับ เดือนละ หกร้อย บาท สอง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ได้รับตามเกณฑ์อายุนั่นนะครับ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ได้รับ หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี ได้รับ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับ หนึ่งพัน บาท เบี้ยความพิการนะครับ ได้รับ แปดร้อย บาท แต่ถ้าท่านอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าท่านมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาท สุดท้ายนะครับ ผู้ป่วยเอดส์ห้าร้อย บาทนะครับ ปกติเขาจะจ่ายทุกๆวันที่ สิบ ของเดือนนะครับ แต่ถ้าเดือนไหนวันที่ สิบ ตรงกับวันหยุด เขาก็จะเลื่อนขึ้นมาจ่ายในวันราชการนะครับ ซึ่งเดือนธันวาจ่ายวันที่ แปด ธันวาคมครับ เงินจะเข้าประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับ ขอบคุณครับ